สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในวันนี้นะจ๊ะจะมีหัวข่าวจากเกาหลีกันอีกแล้วจ้า มีการพูดถึงสัญญาของสาวๆล่าสุดนะจ๊ะ โดยการสรุปจากที่ วาย จี เนี่ยมีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสำนักงานข่าวหรือเปล่าอันนี้ เดี๋ยวแอดจะมาอ่านให้ฟังไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ ต้องบอกว่ามีการพุ่งเป้าประเด็นไปที่น้องลิซ่าเหมือนเป็นการกดดันทางอ้อมด้วย ว่าแต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาฟังเนื้อข่าวกัน แต่ก่อนจะไปเนื้อข่าวนะจ๊ะ แอดมาขอยินดีกับสาวๆกันก่อนถึงจะมีสัญญาที่ไม่ชัดเจนในตอนนี้ยังไงก็ตามแต่นะจ๊ะ แต่สาวๆของเราก็ไปฟาดรางวัลมาอีกแล้วจ้า ทำผลงานมาเยอะเนอะ ตอนนี้พักๆผ่อนๆก็ยังมีรางวัลมาให้รับกันแบบชิวๆเนอะ เพราะว่าล่าสุดนะจ๊ะทาง Billboard Music Awards หรือ BBMAs เนี่ยมอบรางวัล Top K-pop Touring Artist ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ให้กับสาวๆแล้วจ้าอาเย่ วู้ อันแน่นอนสาวๆ World Tour ในรอบนี้นะจ๊ะก็ต้องถือว่าฟาดคนดูไปถึง หนึ่งจุดแปด ล้านคน ถ้าเกิดไม่ได้รางวัลมันก็แปลกประหลาดที่สุดแล้วเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนะอ่ะทีนี้เรามาดูที่ Naver เกาหลีกันดีกว่าว่าเขาเขียนถึงสาวๆเราว่ายังไงนั่นเองเนาะเขาขึ้นหัวข้อข่าวว่า สี่ สมาชิก blackpink ยังคงอยู่จุดๆๆสัญญากลุ่มใช่สัญญารายบุคคล ที บี ซี อะไรสักอย่างเนี่ยแอดก็งงเหมือนกันนะก็คือใช้ Google Translate แปลซึ่งก็น่าจะหมายความว่าสาวๆทั้งสี่คนเนี่ยก็ยังอยู่กับ วาย จี นั่นแหละแต่อาจจะอยู่ในลักษณะของสัญญาพิเศษหรือเปล่าส่วนสัญญารายบุคคลที่เขาขึ้นก็คืออาจจะยังมีความไม่เหมือนกันในบางคนก็ได้อะไรอย่างนี้อ่ะซึ่งเขาก็บอกว่า blackpink ตกลงที่จะทำกิจกรรมกลุ่มแบบกลุ่มนะเขาเน้นเลยนะมีคนสองคนได้ทำสัญญาเสร็จสิ้นไปแล้วก็คือเซ็นแบบว่าขาดตัวไปแล้วจ้าแต่เหลืออีกสองคนซึ่งแอดเดาว่าน่าจะเป็นน้องลิซ่ากับใครอีกคนนึงเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าใครอะแอดคิดว่าอาจจะเป็นพี่ซูหรือเปล่าอันนี้ก็ลองมาไตร่ตรองกันอีกทีนะจ๊ะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้แล้วเขาก็บอกต่อว่าและไม่ทราบสัญญาของแต่ละคนลิซ่ายืนยันเส้นทางอิสระซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเขียนเองนะว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยยืนยันเส้นทางอิสระแล้วนี่เป็นการเผยสัญญาของลิซ่าหรอตอนแรกๆแอดอ่านถึงตรงนี้แอดก็ดีใจแต่พออ่านเนื้อข่าวนี้สิมันอาจจะเป็นความหมายคนละอย่างกันนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเขาบอกว่ากลุ่ม blackpink จะคงกิจกรรมกลุ่มต่อไปอย่างไรก็ตามสัญญาพิเศษระหว่างสมาชิกแต่ละคนและ วาย จี Entertainment ไม่ได้ลงนามในอนาคตพวกเขาวางแผนที่จะทำกิจกรรมเดี่ยวและมารวมตัวกันเพื่อกิจกรรมของ blackpink เท่านั้นเมื่อเร็วๆนี้สมาชิกสี่คนของ blackpink ตกลงที่จะทำกิจกรรมกลุ่มกับ วาย จี ต่อไปสมาชิกสองคนได้เซ็นสัญญากับ วาย จี โดยตกลงที่จะดำเนินกิจกรรมของ blackpink ต่อไปได้รับการยืนยันแล้วว่า วาย จี วางแผนที่จะทำให้เป็นทางการหลังจากเซ็นสัญญากับสมาชิกที่เหลือก่อนเอ๊ะมันยังไงตกลงทำกิจกรรมกลุ่มไม่ได้ถ้าเกิดอีกสองคนไม่เซ็นสัญญาแล้วยังไงตกลงจะให้อีกสองคนไปทำกิจกรรมเดี่ยวได้หรือเปล่าหรือยังจะต้องรอสัญญาอะไรอย่างนี้ดึงเชงหรอยังไงก็ว่าไปอ่ะเขาก็บอกต่ออีกว่า วาย จี กล่าวในรายงานไตรมาสเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาว่า ณวันที่เปิดเผยสัญญาพิเศษกับศิลปิน blackpink อยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อต่ออายุ ผลลัพธ์สุดท้ายจะมีการประกาศในภายหลังผ่านการเปิดเผยเรื่องการจัดการที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจด้านการลงทุนอ่ะสุดท้ายก็อยู่ที่เรื่องหุ้นสินะ อย่างไรก็ตามยังไม่ชัดเจนว่าสมาชิกทั้ง สี่ คนจะเซ็นสัญญาพิเศษกับ วาย จี หรือไม่อ่าแสดงว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญาพิเศษจ้า ยังไม่มีสมาชิกคนใดที่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับ วาย จี ลิซ่าตัดสินใจเลือกเส้นทางของตัวเองแต่เนิ่นๆ เขาก็วงเล็บว่าด้วยรายงานของมาฮวาลิโบเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม การต่อสัญญา วาย จี ของลิซ่า blackpink ไม่แน่นอน แล้วก็ต่อว่าและสมาชิกคนอื่นๆเนี่ยต่างก็เจรจาเงื่อนไขกับบริษัทต่างๆเช่นกัน อย่างไรก็ตามสมาชิกบางคนยังคงพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากิจกรรมเดี่ยวกับ วาย จี เจ้าหน้าที่ในวงการเพลงกล่าวว่ามีสถานที่ที่เสนอเงินดาวหลายหมื่นล้านวอนเพื่อรับสมัครพวกเขาไอ้ตรงนี้แอดคิดว่าน่าจะมีบริษัทอื่นๆเนี่ยแย่งตัวสาวๆเหมือนกันจ้า และเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามมีสมาชิกที่เชื่อว่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าในการร่วมมือกับ วาย จี ซึ่งสนับสนุนกิจกรรมของ blackpink ดังนั้นไกลมากและยังคงสื่อสารกับ วาย จี ต่อไปอะไรแบบนี้ ซึ่งอาจจะเป็นการพูดถึงน้องลิซ่าของเราหรือเปล่าที่มีการมีคนมาเสนอ แต่จริงๆมันอาจจะมากกว่าหมื่นล้านวอนก็ได้อาจจะเป็นหลักแสนล้านก็ได้นะจ๊ะอะไรก็ว่าไปนะเนาะซึ่งเขาก็บอกว่าในขณะเดียวกันเนี่ย blackpink ได้ปิดท้าย World Tour bornpink เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว การแสดงดึงดูดผู้คนได้มากถึง หนึ่งจุดแปด ล้านคนอย่างที่แอดว่านะจ๊ะแล้วก็มียอดขายและสะสมเนี่ยเกือบ สามร้อย พันล้านวอนด้วย เหตุผลนี้แม้ว่าสัญญาพิเศษของแต่ละบุคคลจะไม่ได้ข้อสรุป วาย จี และสมาชิกแต่ละคนก็ถูกคาดหวังให้ทำยอดขายมหาศาลผ่านกิจกรรมกลุ่มของ blackpink ซึ่งก็น่าจะเติมคำว่าต่อไปด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ในตรงนี้เนี่ยเขาก็มีการพูดถึงน้องลิซ่าของเราบ่อยมากๆ แล้วก็มีการพูดทางอ้อมทางตรงว่าเออมีการมีบริษัทอื่นเสนอเข้ามา ยังไม่มีการเซ็นสัญญาอยู่คนเดียวสัญญาพิเศษอะไรอย่างเงี้ย และแน่นอนว่าดูจากเนื้อข่าวเนี่ยเหมือน วาย จี จะหวังเหลือเกินว่าน้องลิซ่าของเราจะกลับมาเซ็นสัญญาด้วยในส่วนของสัญญาพิเศษที่จะมีการแบบว่ากลับมาทำกิจกรรมกลุ่มนะครับ ซึ่งตรงนี้แอดก็มองว่าอาจจะมีสิทธิ์ที่น้องลิซ่าเซ็นสูงแหละ เพราะว่าเป็นโอกาสที่จะได้กลับมาเจอพี่ซู พี่เจนนี่ น้องโรเซ่ของเราด้วยในอนาคตนั่นเองนะจ๊ะ แต่ดูเหมือนเนื้อข่าวตรงนี้ก็จะเป็นการบอกไกลๆหรือเปล่าว่าน้องลิซ่าของเรานั้นยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญานะจ๊ะ แต่ดูจากการทวีตน้องลิซ่าสิจ๊ะ เพราะว่าไม่มีสัญญาปุ๊บโอ้โหอะไรอะไรก็ไม่อัปเดตอะไรให้น้องลิซ่า แต่จริงๆตั้งแต่ตอนที่น้องลิซ่ามีสัญญาก็ไม่ได้อัปเดตเกี่ยวกับน้องลิซ่านานแล้วนะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดคนไม่มาด่าล่าสุดเนี่ย ว าย จี at Official เนี่ยก็คงจะไม่ออกมาอัพรูปน้องลิซ่าล่าสุดกับซีรีนที่เขาโอ้โหไปประโคมกันทั่วโลกแล้วจ้ายินดีกันมากมายแล้วจ้ารวมถึงล่าสุดที่น้องลิซ่าได้เหรียญ Millions Cup เนี่ยทาง ว าย จี Official ก็ยังไม่เห็นมาอัพภาพน้องลิซ่าซึ่งเป็นกิจกรรมใหญ่ที่คนทั่วโลกเนี่ยเขายินดีกันเลยแหมแถมวันก่อนสื่อเกาหลีที่ก็ไม่รู้อีกว่าต้องถามก่อนนะว่าไม่รู้ว่า ว าย จี เนี่ยอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าก็มาพาดหัวข่าวเกี่ยวกับเรือนร่างของน้องลิซ่าอีกโอ้โหอันนี้ถ้าเกิดเป็นแอดโดนหัวข่าวอย่างนี้แอดก็คงไม่อยากจะกลับมาหรอกจ้าใครอยากจะกลับมาจ้าโจมตีกันแบบนี้เนาะอ่ะก็เหมือนกับทำร้ายกันทางอ้อมทำร้ายชื่อเสียงกันแบบเนี้ยเออมันก็เป็นอะไรที่ไม่น่ารักกันเลยทีเดียวนะจ๊ะและเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นกันยังไงกันบ้างนะครับก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้กับข่าวนี้กันนั่นเองนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดคงต้องขอตัว say bye ไปก่อนนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเสียงสภาพแวดล้อมเริ่มจะดังแล้วยังไงเดี๋ยวจะมากันใหม่แน่ๆในคลิปหน้าสวัสดีจ้าา